สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist มาถึงดวงความรักค่ะ ให้กับชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์นะ ก่อนอื่นต้อง Happy Birthday ให้กับคนที่เกิดราศีกุมกันก่อนเลยนะคะ ขอให้มีความรักที่สุขสมหวังไม่ว่าคุณจะ status ใดก็ตาม ก็ขอให้มีความสุขเนอะอิ่มเอมใจถึงจะโสดก็โสดแบบมีความสุขก็ได้ หรือถ้าอยากมีคู่ก็ขอให้ได้เจอใครที่เป็นคนที่คุณหวังไว้อะไรอย่างนี้เนอะก็ขอให้สมหวังมีความรักที่ดี ใครความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็ขอให้ได้พัฒนาสมหวังลงเอยเป็นความรักที่ดีเนาะส่วนใครมีคู่มีแฟนแล้วก็ขอให้รักกันหวานชื่นนะคะเหมือนกับเพิ่งเริ่มรักกันเลยนะก็มีความสุขมากๆนะสำหรับคนราศีกุมนะอ่ะเรามาเข้าเรื่องกัน ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะยินดีต้อนรับค่ะช่องเบิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลเพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราอยู่ในราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมหรือเปล่าเช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้เลยถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณนะคะกับอีกแบบนึงถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆแนะนำให้ลองหาลัคนาดูค่ะคุณยึดลัคนาหรือว่าจะเป็นราศีตามวันเกิดก็ได้ส่วนใครที่ไปดูวันเกิดแล้วไม่ตรงเนี่ยแปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยนะลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนถ้าเกิดว่ารู้สึกอยากจะดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้ดูประกอบกันได้เช่นกันไพ่ที่เราจะใช้มี4สำรับเหมือนเดิม Character Motion Card นะคะใครอยากได้กดที่ตะกร้าได้เลยนะมีไพ่คู่บุญมีไพ่ทาโร่นะคะแล้วก็ Love Story Oracle เหมือนเดิมเรามาเริ่มกันที่คู่บุญก่อน มาค่ะไพ่คู่บุญนะคนธาตุลมมิถุนตุลกุม energy ความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างคนธาตุลมนะมิถุนตุลกุมไพ่อยากบอกว่า ความสามารถหลากหลายช่วงนี้คุณอาจจะได้โชว์ศักยภาพอะไรก็ได้นะได้ดึง skill ความสามารถต่างๆออกมาใช้แล้วก็ดูเป็นคนมีความสามารถด้วยแปลว่าทุกคนก็จะมองเห็นศักยภาพในตัวคุณนะคุณได้ใช้ทักษะอะไรต่างๆในชีวิตคุณออกมาค่อนข้างดีเลยหรือคุณอาจจะไปเจอคนแบบนี้ก็ได้เราอาจจะไปปิ๊งไปชอบไปปลื้มคนที่เขาเป็นคนเก่งมีความสามารถแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เราคงจะได้ไปเจอคนแบบนั้นหรือตัวเราเองด้วยทักษะความรู้ความสามารถทำให้เราได้ไปเจอคนหลากหลายแบบแล้วเราก็มีโอกาสเพิ่มเติมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ส่วนใครยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักคุณก็จะดึง skill ที่คุณมีออกมาทำเงินหารายได้อะไรต่างๆได้เป็นอย่างดีนะเปิ้ลมองว่า energy ใบนี้ค่อนข้างจะดีมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าความสามารถหลากหลายเนี่ยเป็นตัวคุณหรือเป็นใครนะเราไปเริ่มกันที่ Character Motion Card ก่อนไพ่ Character Motion Card อยากจะบอกอะไรครับคนธาตุลมคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะ energy ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มาดูการคนธาตุลมมิถุนตุลกุมชอบดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นน่ารักมากชอบออกกำลังกาย มีสัจจะคำไหนคำนั้น มองโลกในแง่ดีโอ้ย energy ดีหมดเลยอะหัวโบราณแล้วก็ ละเอียดรอบคอบจังหวะเวลานี้เปิ้ลคิดว่าหลายๆคนน่าจะปลื้มคุณน่าจะรู้สึกแบบพึ่งพาคุณได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่อง ส่วนตัวก็ตามนะผู้คนชอบคุณค่ะเพราะว่าคุณชอบดูแลเอาใจใส่ใช่ไหมแล้วคุณก็ดูมี energy อะคำว่าชอบออกกำลังกายคือเราอาจจะกลับมาดูแลตัวเองไปทำกิจกรรม active ต่างๆก็ได้นะหรือเราเป็นคนดูมีความ active กระตือรือร้นอะคือทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงตามที่เราตั้งใจก็ได้แล้วมีสัจจะอีกต่างหากมันเลยกลายเป็น energy ของคนที่แบบมีคนน่าจะชอบเยอะมีคนน่าจะเข้ามาขอความช่วยเหลือพึ่งพาคือว่าไม่ได้มองว่าแค่เรื่องความรักความสัมพันธ์นะแต่มันหมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูลูกค้าก็อาจจะชอบผลงานความอะไรของเราอะไรต่างๆเนอะดูแล้ว energy ดีมากเพราะไพ่ออกมาดีทุกใบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือจะเป็นเรื่องความรักก็ตามถ้าเป็นตัวเราเอง energy แบบนี้เราก็จะได้เจอผู้คนนะเขาก็จะปลื้มเราอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะหรือเราอาจจะไปเจอคนแบบนี้ก็ได้ เราก็จะมีความชอบเขาแต่ถ้าเราโสดอยู่อะด้วยความว่าละเอียดรอบคอบเนอะเราก็อาจจะค่อยๆสังเกตอาจจะไม่ค่อยได้เร่งรีบในเรื่องของความสัมพันธ์มากมายนะแต่เป็นไปได้ค่ะว่าเราจะเจอคนที่เรารู้สึกปิ๊งปังอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วก็มีหัวโบราณด้วยแปลว่าเราจะเข้าตามตรอกออกตามประตูค่อยๆดูค่อยๆศึกษาเรียนรู้อะไรกันไปว่าคนนี้ไว้ใจได้ไหมพูดจริงหรือเปล่าโกหกไหมหรืออะไรใดๆเนาะเพราะเราไม่ชอบคนโกหกเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องค่อยๆดูส่วนใครที่มีคู่มีแฟนหรือว่ามีความสัมพันธ์นะเปิ้ลมองว่าค่อนข้างดีมากเลยนะมันจะมีการ take care ดูแลห่วงใยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ energy โดยรวมถือว่าดีมากนะไม่มีอะไรจะพูดเยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูไพ่ทาโร่กันว่ามันจะเป็นแบบไพ่ Character Emotion Gus บอกหรือเปล่านะเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนเลยโสดสนิทหรือว่าจะโสดแบบมีกิ๊กกิ๊กกักกักแอบชอบก็ได้แต่ว่าก็ ยังไม่รู้ว่าจะบอกว่าตัวเองมีคู่หรือว่ามีคนคุยไหมอาจจะเรียกว่าโสดอยู่ก็มาดูอันนี้นะคะ คนโสดธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ Energy จะเป็นยังไงบ้างคนโสดธาตุลมมิถุนตุลกุมช่วงนี้6เหรียญ Judgment 3เหรียญเจอคนเยอะจริงๆด้วย The Tower ว้าว Death 7เหรียญคุณจะละเอียดรอบคอบจริงๆคุณจะค่อยๆคิดพิจารณาถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดสนิทเลยนะเปิ้ลมองว่าคุณก็จะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะคุณไม่ได้รีบร้อนไม่ได้กระโตกกระตากไม่ได้รู้สึกว่าฉันโหยหาความรักอะไรขนาดนั้นนะคุณก็จะเอา energy ของคุณไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นมีกิจกรรมมีงานมีอะไรให้คุณทำเยอะแยะเนอะแล้วพบปะผู้คนเยอะด้วย3เหรียญแปลว่าเราก็จะมี connection มีคนอยากจะขอความช่วยเหลือมีคนมาชวนเราไปทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆนานา รวมถึงคุณก็จะมีโอกาสเจอคนเก่าๆด้วยนะ มีไพ่ The Tower กับ Death นะ มันแปลว่าคุณอาจจะได้เจอคนเก่าๆ หมายถึงเพื่อนเก่ากัลยาณมิตรแฟนเก่า คนคุยเก่า ได้ทั้งหมดเลย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น energy ที่เราจะได้เจอคนเยอะ มันก็มีทั้งคนใหม่ มีทั้งคนเก่าเข้ามาให้คุณได้เจอพูดคุย บางคนก็อาจจะแบบย้อนกลับมาเพื่อขอโอกาส มาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันใหม่ แปลว่าใครก็ตามนะ ถ้าเป็นคนเก่าๆนะ กลับมาในช่วงจังหวะเวลานี้นะก็แปลว่าคุณกับเขาอาจจะยังมีบุญสัมพันธ์มีกรรมสัมพันธ์อะไรกันอยู่เนาะที่จะยังต้องกลับมาข้องเกี่ยวอะไรกัน แต่ด้วยความมันไม่มีไพ่ถ้วยเนาะมันไม่ได้มีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเท่าไหร่ แปลว่ามันมีโอกาสค่ะที่คนเก่าๆที่คุณเคยรู้จัก connection ของคุณเนี่ยจะกลับมาวนเวียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์การงาน หรือว่าจะมาทักทายพูดคุยใดๆก็ตาม แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาคืบหน้าอะไรไปในเชิงความรักความสัมพันธ์อะไรขนาดนั้นเนาะหรือเราเองอาจจะไปเจอคนใหม่ๆ ถ้าเป็นคนใหม่ๆ มันจะเป็นคนในเชิงที่เป็นแบบคนที่มีความแตกต่างกับเราเนอะอาจจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติอยู่ไกลกัน เป็นคนที่อายุแตกต่างกัน เป็นคนที่แบบเป็น LGBTQ เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเราก็จะได้เจอคนเหล่านั้นด้วยเช่นกันเนาะ ซึ่งก็เห็นถึง energy ว่าคุณไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักไม่ได้โหยหาอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะเราจะค่อยๆพิจารณา ถ้าใครเข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามา flirt เราก็จะคุยด้วย แต่ว่าคุยในแนวมิตรแนวเพื่อนก่อนเป็นกัลยาณมิตรมากกว่า ยิ่งถ้าเป็นคนเก่าๆกลับมา คุณก็จะยิ่งมีความเหมือนแบบแตะเบรกเนาะแล้วก็แบบค่อยๆดูกันไปก่อนอะไรอย่างงี้เนาะแบบถ้าเกิดจักรวาลแบบอยากให้เป็นยังไงก็เป็นไปตามนั้น คือคุณมีความไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะกับการกลับมาของใครบางคนนะแต่ว่ามันจะเป็นการกลับมาแบบที่คุณไม่คาดฝันอะเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้น energy รวมๆเนี่ยคนโสดคุณอาจจะยังโสดอยู่ แล้วก็ connection ทั้งหมดที่คุณมีหรือว่าคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะคุณจะ treat ทุกคนเป็นเพื่อนไปก่อน ซึ่งมันมองว่าก็ดีก็ไม่ต้องรีบเนาะเพราะเราลองดูค่ะว่าแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยเราสามารถเป็นอะไรกับเขาได้เนาะเป็นได้แค่เพื่อน คนนี้เป็นแบบคนที่มาทำธุรกิจด้วยกัน คนนี้คือพึ่งพากันในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือคนนี้จริงจังจริงใจสามารถดึงเข้ามาใกล้ตัวได้เปิ้ลคิดว่าคนเราที่เรารู้จักกันความสัมพันธ์มันมีหลายเลเวลเนอะมันไม่ได้แปลว่าใครก็ตามที่เข้ามาเนี่ยเราจะต้องเป็นแฟนกับเขาเสมออ่ะมันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นเนอะเพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆดูเนี่ยดีแล้วนะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนโสดธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ Energy ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเอ๋ย Friendship เห็นปะมันจะมีความเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นอะไรอย่างเงี้ยก่อนมากกว่าในเชิงแบบว่าปิ๊งปังแบบมี passion เข้ามาแล้วรู้สึกแบบอยากจะแบบมีความสัมพันธ์กับคนนี้เหลือเกินอะไรเงี้ยมันจะไม่เป็นแบบนั้น มันจะเป็น energy ของการที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันก่อน ไม่ได้บอกว่ามันจะพัฒนาไม่ได้นะ ถ้าเป็นคนเก่าๆเป็นเพื่อนเก่าๆกลับมา ก็อาจจะได้สานสัมพันธ์กันไปต่อ หรือคนใหม่ๆที่เข้ามาอย่างที่บอกว่าคุณจะแตะเบรกคุณก็จะ treat ทุกคนเป็นเพื่อนเราก็จะให้ความสัมพันธ์มันค่อยเป็นค่อยไป ถ้าเวลามันผ่านไปนานพอจะเรารู้จักกันว่าเขาจริงจังจริงใจนู่นนี่นั่นมีความสม่ำเสมอมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากมิตรภาพในความเป็นเพื่อนไปมากกว่านั้นไปเป็นคนรักไปเป็นแฟนไปเป็นคนรู้ใจอะไรเงี้ยอ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นชัดเจนค่ะคนโสดก็อาจจะยังโสดไปก่อนนะจ๊ะคนธาตุลมแต่ด้วย energy คนธาตุลมส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่แบบ ไม่ได้เขาเลยนะเป็นคนที่สนใจเรื่องเพื่อนมากกว่าในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะส่วนตัวเปิ้ลนะก็จะเป็นคนรักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น ถ้ามีเพื่อนอะแต่ยังไม่ได้มีความรักแบบเป็นจริงเป็นจังก็จะรู้สึกสบายๆเพราะคนธาตุลมก็จะเป็นคนรักอิสระขี้เบื่อไม่ชอบมีใครมาแบบกดดันอะไรเยอะเนาะการที่เราโสดลันลาก็อาจจะเป็น energy ที่ happy สำหรับคุณก็ได้นะคะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมากมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะนะมาดูการจะพัฒนาไหมหรือสถานการณ์ในช่วงจังหวะเวลานี้จะเป็นยังไงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมนะคะ5เหรียญอะ นิ่งๆเนาะอัศวินถ้วยนะ7เหรียญ7เหรียญก็ตามมา Judgment ค่ะแล้วก็3เหรียญ6ถ้วยอ่ะ energy ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคล้ายๆกับคนโสดนะมีไพ่หลายใบที่ต่อเนื่องกันบางทีเราก็เหนื่อยในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนอะบางทีพอเราคุยกันไปนานๆเราจะรู้สึกว่าถ้ามันพัฒนาได้ยากหรือมันไม่พัฒนาฉันจะไม่เหนื่อยละฉันขี้เกียจจะเป็นคนเริ่มต้นเป็นคนสานสัมพันธ์ละฉันรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยเป็นไปตามโชคชะตาละกันเนาะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดก็คุยไปเรื่อยๆนะเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณปิดกั้นแต่เห็นแค่ความไม่พยายามแล้วนึกออกปะคือก็คุยได้ไปเรื่อยๆแล้วก็ใครเข้ามาก็คุยก็ได้เนาะแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแล้วเพราะว่าคาดหวังไปมันก็มีแต่ความเหนื่อยมันเหมือนเป็น energy ของการอยากพักเบรกไม่ได้บอกว่าคุณไม่คุยกับเขานะหรือว่าปิดกั้นนะแต่เหมือนกับว่าฉันจะไม่เป็นคนพยายามอีกแล้วเนื่องจากฉันเหนื่อยอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดก็แล้วกันเนาะแต่ถ้ามันมีใครเข้ามาคุณก็จะพูดคุยอย่างที่บอกเนาะซึ่งใน energy ช่วงนี้เปิ้ลมองว่าคุณจะไม่เป็นคนไปทักก่อนละแต่จะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าที่จะทักมาพูดคุยถ้าหายไปเดี๋ยวมันจะมีการวนกลับมานะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวมันจะมีการกลับมาพูดคุยแต่การพูดคุยครั้งนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เห็นการพัฒนาแปลว่าถ้าเป็นคนคุยถ้ายังคุยกันอยู่เนาะมันก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดมันมีการหายไปมันจะมีการกลับมาขอโอกาสขอโทษคืนดีหรือว่ากลับมาเนียนๆได้ทั้งหมดแต่ energy มันก็คือเรื่อยๆมันยังไม่เห็นถึงว่าจะพัฒนาได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งมันเห็นว่าคุณเริ่มค่อยๆทำใจได้แล้วว่าถ้ามันพัฒนาไม่ได้จริงๆเนาะก็เป็นมิตรเป็นเพื่อนกันไปและในเมื่อเรายังไม่พร้อมที่จะตัดเขาออกไปจากชีวิตเงี้ยคุณก็จะคุยกับเขาแหละแต่มันเหมือนเราพยายามทำใจแล้วว่ามันอาจจะไม่ได้พัฒนาอะไรไปมากกว่านี้งั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาละกันอะไรอย่างงี้เนาะก็ นั่นแหละเราใช้ energy ของเราไปในการทำงานหาเงินอะไรก่อนก็ได้เนาะเพราะเราเป็นคนมีความสามารถเรามีทักษะเรามีความรู้แล้วเราก็รู้ด้วยว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วมันจะออกในทิศทางไหนได้บ้างนะก็เอา energy เราไปใส่ในสิ่งที่มีค่ามีประโยชน์ก็อาจจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะนี่คือ energy ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต่อมา Love Story Oracle สักหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่บอกว่า heartbreak เห็นปะมันมีความแบบผิดหวังอะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะพยายามในความสัมพันธ์นี้มาเยอะ เราอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานแล้วก็พยายามพยายามพยายามจนเรารู้สึกว่ามันอกหักอะมันเหนื่อยมันอะไรเงี้ยแล้วเราไม่อยากพยายามละคุณก็อาจจะแบบปล่อยจอยแปลว่าถ้าเขาทักมาคุณก็คุยถ้าเขากลับมาคุยคุณก็คุยถ้าเขาจะพัฒนาก็แล้วแต่ให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาอะไรไปแต่คุณอะจะไม่พยายามแล้วแล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเนอะไม่อยากให้คุณจมจ่อมนะสิ่งที่เปิ้ลเห็นคือคุณอาจจะยังนิ่งๆแล้วก็ไม่ได้หืออือไม่ได้แสดงออกถึงความ เสียใจอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเหมือน มันตายด้านมันเหนื่อยแล้วเราก็เลยเอาเวลาไปทำงานอยู่กับเพื่อนฝูงนู่นนี่อะไรของเราไปก็จะเป็นการช่วยเยียวยานะเพราะฉะนั้นพลังงานมันเลยค่อนข้างชัดว่าคุณถ้าคุณคาดหวังคุณจะมีความรู้สึกอกหักหรือผิดหวังก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมาก15วันนี้มันยังไม่ได้เห็นการพัฒนาหรือไม่ได้เห็นคำตอบเนอะว่าจะเลิกคุยไหมหรือว่าจะไปต่อหรืออะไรจะยังไงมันจะเนิบเนิบเป็นเหมือนกับที่ตอนนี้มันเป็นอยู่เนาะสถานการณ์ก็จะดำเนินไปแบบเรียบๆนะคะ energy ประมาณนี้สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ตรงอะไรยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะต่อมาคนมีคู่บ้างคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ energy ของคนที่มีคู่หมายถึงว่าคนมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้นะคะในช่วง 1-15 กุมภาพันธ์ค่ะคนธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เป็นคนมีคู่นะพลังงานจะเป็นยังไงเอ่ยมาพลังงานคนมีคู่ธาตุลมนะคะ energy จะบอกว่ายังไงเอ่ย Emperor ทำงานแหละเนาะมันมองว่า6ไม้ชัดเจนในเรื่องของการทำงานนะ Queen ถือเหรียญนะคะ Justice ว้าว3ดาบอะ แล้วก็อัศวินถือดาบอะ energy มันไปในเรื่องของการแก้ไขปัญหาทำงานหาเงินใช้เวลาไปกับการใช้ความสามารถจริงๆเนอะเปิ้ลไม่ได้เห็น energy ของความมุ้งมิ้งสวีทหวานหรืออะไรเลยมันจะเป็นแบบความ active กระตือรือร้นในเรื่องของการออกไปข้างนอกทำกิจกรรมหรือว่าพบปะผู้คนทำงานอะไรต่างๆซะมากกว่าเนอะเพราะว่าเราอาจจะมีความไม่ได้ดั่งใจในบางเรื่องบางคนรู้สึกว่าการงานการเงินของเรามันยังมีความไม่เป็นไปตามเป้าไม่ได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นเราต้องไปโฟกัสเราต้องไปแก้ปัญหาเราต้องไปทำให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้หรือถ้ามันเป็นความเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือไม่ค่อยได้ดั่งใจนู่นนี่นั่นคุณก็เอาตัวเองออกจากความรู้สึกในเรื่องนี้เนอะไปทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่อยากเอาใจไปใส่ในเรื่องของ relationship ในเรื่องของความสัมพันธ์เปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้นเราก็เลยนิ่งๆในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ใช้ชีวิตไปเนาะมันก็จะมีความ routine นิดนึง energy มันคล้ายๆกันทุก status เลยค่ะคือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันดูมีปัญหามันไม่โอเคมันไม่ได้ดั่งใจเราก็จะ move energy ตัวเองอะไปทำงานไปใช้ชีวิตไปเจอเพื่อนฝูงสังคมแล้วก็ไป ทำอย่างอื่นอะที่มันไม่ได้ไปหมกมุ่นในเรื่องของความรักอะมันก็จะดีสำหรับคุณเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาหมกมุ่นเรื่องความรักอะสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นคือความไม่ได้ดั่งใจความไม่โอเคอะไรต่างๆซึ่งนั่นแหละมันก็เลยมองเห็นว่าคุณก็เลยเลือกที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่การทำงานอะไรต่างๆซึ่งคนที่เป็นคนมีคู่อะในเรื่องของการงานคุณปังด้วยนะหมายความว่าการงานคุณจะมีความก้าวหน้ามากขึ้นการเงินก็จะโอเคมันจะมีการแก้ปัญหาต่างๆซึ่งทุกคนก็จะเข้ามาให้คุณช่วยก็ได้นะบางคนก็เป็นปัญหาของชาวบ้านชาวช่องมาให้คุณช่วยหรือถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของการงานมาก่อนหน้านี้มันจะมีการแก้ปัญหาค่ะมันจะมีอะไรอะไรที่ดีขึ้นคุณจะแก้ปัญหาได้มากขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ energy ค่อนข้างจะโอเคคุณจะเลือกทำในสิ่งที่มันน่าจะยุติธรรมกับตัวคุณเองนะถ้าความรัก เขาแบบเอาเปรียบเราหรือเรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมคุณก็จะทิ้งไว้ตรงนั้นคุณก็จะโอเคเธอไม่แคร์ฉันฉันก็ไม่แคร์เธอฉันก็จะไปทำอย่างอื่นอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆอย่างเช่นการงานการเงินคุณก็จะเรียกร้องความยุติธรรมค่ะปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายแล้วคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เปิ้ลเห็นใน energy ของคุณนะเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยว่าคนธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วง 1-15 กุมภาพันธ์เนี่ย energy มันไม่ค่อยได้แบบ เด่นในเรื่องของความรักแต่มันจะเด่นในเรื่องของการแก้ปัญหาการงานการเงินซะมากกว่าแล้วก็เจอผู้คนนะไม่ใช่แบบเงียบๆไม่เจอใครนะเปิ้ลมองว่าคุณก็จะเจอผู้คนเยอะออกไปสังคมมี connection มีเพื่อนฝูงมีแบบโอกาสต่างๆในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเข้ามาให้คุณได้คิดได้อะไรเงี้ยแทนที่จะไปหมกมุ่นในเรื่องของความรักก็เอาสิ่งที่มันน่าจะเป็นโอกาสเนอะเอามานั่งคิดพิจารณาก็จะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองมากกว่านี่คือคำแนะนำสำหรับคนราศีธาตุลมนะคะต่อมา Love Story Oracle นะคะอีกหนึ่งใบให้กับคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนธาตุลมค่ะไพ่อยากบอกคุณว่า Guarded เห็นปะมันเป็นการปกป้องหัวใจตัวเองในเชิงว่าถ้าเราผิดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาคุณจะไม่ได้อยากทะเลาะอะไรกับเขาแล้วเนาะแต่ว่าเราจะเลือกแบบอ่ะโอเคงั้นฉันจะเอาใจไปวางที่อื่นเหมือนที่เปิ้ลบอกคือในเมื่อถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆเราคิดเรื่องความรักแล้วเราเจ็บปวดเราก็ป้องกันตัวเองโดยการที่เราไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการแก้ปัญหาอะไรต่างๆแล้วก็ไม่เอาใจไปเล่นกับความรู้สึกความสัมพันธ์คุณก็จะเจ็บน้อยลงอ่ะมันเหมือนเรารักตัวเองมากขึ้นเราเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองเนาะถ้าเกิดว่าอะไรที่มันรู้สึกแบบถูกเอาเปรียบอะไรเงี้ยคุณก็จะเริ่มไม่ละฉันจะเริ่มแบบว่าเหมือนยืนหยัดแล้วก็เริ่มต่อสู้ด้วยตัวเองเนาะไม่ได้ไปทะเลาะกับเขาหมายถึงว่าฉันก็จะไม่ยอมและฉันก็จะไม่ไปตามใจละอะไรแบบนี้นะเปิ้ลมองว่า energy มันก็จะมีความ strong มากขึ้นมีความรักตัวเองมากขึ้นซึ่งถือว่าดีไหมก็ต้องบอกว่าดีค่ะ energy ของทั้ง Tarot ทั้ง Oracle มัน support กันเนาะแปลว่า15วันนี้คนธาตุลมค่ะคุณก็เดินหน้าไปใช้ชีวิตกับสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับตัวเราเองเนอะโอกาสในเรื่องหน้าที่การงานการเงิน connection อะไรต่างๆ ที่จะสร้างอะไรดีๆให้กับคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้ารู้สึกมันไม่ได้ดั่งใจ มันดูติดขัด มันดูอะไรก็ไม่รู้ก็พักเอาไว้ค่ะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณเลิกราเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณจะไม่ไปต่อความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่คุณมีไม่ว่าจะโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่ามีคู่นะ แต่ว่าโอเคมันอาจจะยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้มากในช่วงจังหวะเวลานี้ เพราะฉะนั้นการคิดวนๆมันก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เนาะเราก็เอาตัวเราเองไปอยู่ในที่ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เนาะอาจจะเอาไปใช้ในเรื่องของการงานการเงินสร้าง connection อะไรต่างๆ ก็จะดีที่สุดสำหรับคุณ และนี่คือทั้งหมดของความรักของคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะในช่วงวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ 68 ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาคอมเมนต์พูดคุยในเรื่องราวความรักของคุณได้เปิ้ลจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนช่องเปิ้ลให้มีกำลังใจมีคลิปออกมาเรื่อยๆ ก็สามารถกด Super Thanks กำลังใจให้เปิ้ลได้เช่นกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย